ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นบทที่สองนะฮะ เรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ระบบ เราก็คงจะเป็นเรื่องของทฤษฎีต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาระบบนะฮะ และการวิเคราะห์ระบบนะครับ วัตถุประสงค์ของการเรียนวันนี้นะครับ อธิบายความแตกต่างระหว่างคำว่าข้อมูลและสารสนเทศได้ นั่นก็คือก็เหมือนกับ คราวที่แล้วที่เราพูดเป็น เป็นเบื้องต้นไปนะฮะ ในคราวนี้เราก็ <coughs> จะขยายความมันมากขึ้นนะครับ อันที่สองคืออธิบายถึงลักษณะของสารสนเทศที่ดี และความสำคัญของสารสนเทศต่อระบบธุรกิจนะครับ อธิบายความหมายของคำว่าระบบสารสนเทศและชนิดของสารสนเทศ บอกหน้าที่ความรู้และทักษะที่จำเป็นของนักวิเคราะห์ระบบได้นะครับ อธิบายขั้นตอนการพัฒนาระบบสารสนเทศได้นะฮะวิเคราะห์ระบบย่อยของระบบสารสนเทศสถาบันการศึกษาได้ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการเรียนวันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยความหมายของข้อมูลหรือ Data นะครับ ข้อมูล Data หรือข้อมูลดิบนะครับหมายถึงข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงนะฮะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รวมถึงคนสัตว์ สิ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน นะครับ ก็หมายความว่าข้อมูลที่ใช้งานในปัจจุบันเนี่ยใช้ใช่ว่าเป็นเพียงแค่ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะเท่านั้นฮะแต่จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็นข้อความเสียง นะหรือปริมาณระยะทางที่อยู่เบอร์โทรศัพท์คะแนนเสียงอะไรพวกนี้เราถือว่าเป็นข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลดิบนะครับ ซึ่ง ในแต่ละเรื่องเนี่ยก็ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ทีนี้ ดูต่อนะความหมายของการประมวลผลล่ะมันคืออะไร ฮะก็คือวิธีการจัดการข้อมูลนะครับเพื่อให้ได้มาข้อมูลที่มีความหมายและก็มีประโยชน์ต่อการใช้งานนะครับถ้าสังเกตเราบอกว่าการประมวลผลหรือ processing นะครับเราบอกว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยจะมีความหมายและก็มีประโยชน์ต่อการนำไปใช้งาน นะ อันนี้ตัวอย่างนะครับข้อมูล ตัวอย่างการประมวลผลข้อมูล นะ เช่นเรื่องของการคำนวณเราก็คือการบวกลบคูณหารที่เราว่ากันนี่แหละก็ทั้งหมดนี้แหละที่ว่า เราจะได้มาซึ่ง ซึ่งกระบวนการต่อไปนั่นคือเอาข้อมูลที่ได้มาทำการประมวลผลนะตัวอย่างของการประมวลผลต่อนะฮะเช่นการประจัดหมวดหมู่นะฮะเหมือน A B C ต่างๆข้อมูลหมวด A หมวด B หมวด C ว่าไปนะครับ หรือการเรียงลำดับข้อมูลเนี่ยเรียงตั้งแต่ A ถึง Z ถ้าเป็นลักษณะของตัวอักษร นะ หรือการสรุปผลของข้อมูล เราก็บอกได้ว่าเนี่ยคือลักษณะของการประมวลผลข้อมูลอย่างหนึ่ง นะครับ ความหมายของสารสนเทศล่ะ information จริงๆคราวที่แล้วเราก็พูดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เรามาขยายความบอกว่าข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล เราบอกเรามีข้อมูลดิบหรือ Data หรือ Data นี่แหละนะครับ เอามาเข้ากระบวนการ processing นะครับ หรือการประมวลผล พอหลังจากประมวลผลแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ต่อการใช้ตัดสินใจ หรือเอาไปใช้งานได้นะครับ ข้อมูล ทีนี้คำว่าข้อมูลข่าวสารล่ะ ข้อมูลข่าวสารความรู้นะฮะที่มีการบันทึกอย่างเป็นระบบนะตามหลักวิชาการเพื่อนำมาเผยแพร่ใช้งานต่างๆ ในทุกสาขาวิชาเนี่ยนะฮะเราต่างๆเนี่ยทุกๆสาขา เนี่ยอันนี้คือข้อมูลที่ได้รับ การประมวลผลแล้ว เราเอา Data มาประมวลผลเราก็ได้ Information นะครับ ทีนี้ข้อมูลและสารสนเทศในทางธุรกิจเราไม่มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูนะฮะว่า ข้อมูลหรือ Data คือเหตุการณ์จริงนะที่เกิดขึ้นประจำวันในการดำเนินการธุรกิจขององค์กร สังเกตดูนะฮะพอเรามาพูดถึง การวิเคราะห์ระบบผมจะเน้นในเรื่องของธุรกิจค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าในชีวิตประจำวันต่อไปเนี่ย การทำธุรกิจมันเป็นประเด็นประเด็นหนึ่งที่ ที่นัก ไอ ที นักคอมพิวเตอร์เนี่ยจำเป็นจะต้องเอาไปใช้งานครับไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะเราเรียนแต่ผู้สร้างอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องรู้จักการใช้งานมันด้วยนะครับ สารสนเทศ นะหรือ information ก็คือข้อมูลที่ผ่านกระบวนการในการจัดเก็บเรียบเรียง เพื่อให้ได้แหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ นะนี่คือสังเกตที่ข้อมูลเนี่ยหรือ Data เนี่ยมันก็คือข้อมูลดิบที่ไม่ได้รับการ เขาเรียกอะไรรับการประมวลผลนะฮะและสารสนเทศก็คือข้อมูลที่ผ่านการกระบวนผล นะและมีการเรียบเรียงนะเพื่อเป็นประโยชน์แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเราดูชาร์ตมันก็จะบอกมีข้อมูลนะฮะผ่านการการประมวลผลนะพอหลังจากการประมวลผลหรือการ process นะครับ เราก็จะได้มาซึ่งสารสนเทศหรือ information นะฮะ คุณลักษณะของสารสนเทศ เราบอกว่าต้องมีความถูกต้อง นะคือข้อมูลที่นำ ที่ข้อมูลที่นำสู่ระบบต้องไม่ผิดพลาด นะ มีความสมบูรณ์มีความ complete นะฮะก็คือข้อมูล ในส่วนสำคัญต้องครบถ้วน คือมีข้อมูลครบว่าอย่างนั้นนะที่สำคัญสำคัญ มีความคุ้มทุนนะหมายความว่าสารสนเทศที่ดีจะต้องผ่านกระบวนการที่มีต้นทุนน้อย หรือว่าเท่ากับกำไรที่ได้จากผลผลิต นะครับ มีความยืดหยุ่นนะ มีสามารถใช้ ใช้ได้กับบุคคลหรือกลุ่มคน เช่นรายงานยอดคงเหลือวัตถุดิบที่มีอยู่จริง สามารถไปใช้ในการตัดสินใจเพื่อสั่งซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับ ก็คือ ความยืดหยุ่นของข้อมูลเนี่ยเราบอกว่า ทำเสร็จแล้วมันต้องใช้ได้กับหลายๆอย่าง ถ้าให้ดีนะฮะลักษณะที่ดีของมันนะครับ มีความเชื่อถือได้ นะก็คือ การจัดเก็บข้อมูลนะจากแหล่งที่เชื่อถือได้นั่นคือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยถ้าเราไปได้มาจากที่ที่มันมันเชื่อถือไม่ได้อะนะอันนั้นก็ไม่ถือว่าข้อมูลนั้นจะมีคุณลักษณะที่ดีได้นะครับ ตรงประเด็นนะ ก็มีความสัมพันธ์กับงานที่ต้องการวิเคราะห์ นะ มีความง่าย หมายถึงไม่ซับซ้อนนะไม่มีรายละเอียดปลีกย่อยมากเกินไปจนไม่ทราบความสัมพันธ์ที่แท้จริงของสารเทศที่ใช้ในการตัดสินใจนั้นนะครับ มีความเหมาะสมกับสถานการณ์นะฮะ คือข้อมูลนั้นมันจะต้องทันสมัยด้วยไม่ใช่ว่าเก็บข้อมูลแต่ว่ามันย้อนหลังไปเมื่อสามเดือนแต่จะเอา สามสี่ เดือนที่แล้วมาตัดสินใจณวันนี้หรือว่าข้อมูลที่ได้มันเป็นข้อมูลของสองปีที่แล้วมาตัดสินใจปีนี้เดี๋ยวนี้มันก็คงช้าไปฉะนั้นเนี่ย การเก็บข้อมูลมันก็ต้อง มันไม่ใช่ว่าเยอะเกินไป นะฮะหรือว่าน้อยเกินไปฉะนั้นมันก็ต้องเหมาะสมด้วยเหมาะสมกับการนำไปใช้การและสถานการณ์ด้วยนะครับสามารถตรวจสอบได้ ก็คือตรวจสอบความถูกต้อง อาจจะตรวจสอบแหล่งที่มาได้ด้วยนะครับ Data Information Knowledge เนี่ยการเรียนรู้เราก็จะบอกว่าจาก Data เนี่ยฮะ Data หรือ Data เนี่ยขึ้นมาก็เป็น Information จาก Information ก็เป็นข่าวสารแล้วก็ถูกกลั่นกรองออกมาให้กลายเป็นองค์ความรู้นะครับ อันนั้นคือ ลักษณะของการขององค์ความรู้ของของสารสนเทศนะครับ และถ้าถามว่าอะไรคือระบบนะบอกระบบก็คือกลุ่มขององค์กร นะกลุ่มขององค์ไม่ใช่องค์กรกลุ่มขององค์ประกอบต่างๆที่ทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายหรือจุดประสงค์เดียวกัน เราเรียกว่าระบบนะครับ เช่น ร่างกายมนุษย์ นะครับเราก็จะมีส่วนย่อยๆๆๆออกไปมีส่วนนู้นส่วนนี้มารวมกันก็เป็นมนุษย์นะครับหรือ ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีองค์ประกอบเช่นมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์หรือ peopleware นะครับรวมกันหรือ กระบวนการเรียนการสอนนะฮะเช่นเราบอกว่ามีบุคลากรได้แก่ครูนักเรียนเจ้าหน้าที่มีพัสดุภัณฑ์ได้แก่เครื่องฉายภาพแผ่นใสโปรเจคเตอร์ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์โต๊ะเก้าอี้นะฮะหรือการจัดการได้แก่การจัดการ ตารางเรียนการ จัดการตารางสอบนะฮะการเก็บเงินค่าลงทะเบียน ค่าสอนให้แก่ครูนะครับ หรือรูปแบบหรือวิธีการสอนได้แก่การสอนผ่านเว็บหรือออนไลน์นะฮะการเรียน การสอนที่ยืดหยุ่นนะฮะโดยมองผู้เรียนเป็นสำคัญนี่อันนี้คือระบบนะคือก็คือระบบของการเรียนการสอนเราก็มีองค์ประกอบเนี่ยมีองค์ประกอบต่างๆของของระบบนั้นขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกับคนเนี่ยเราก็บอกองค์ประกอบของมันก็คือส่วนต่างๆของคนนี่แหละนะฮะเอามารวมกันคอมพิวเตอร์นะฮะองค์ประกอบของมันก็มีซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ peopleware อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระบบบริหารจัดการสื่อการเรียนการสอนผ่านทางไกลนะฮะมีการประสานอันนี้อันนี้อันนี้ผมรวมมานะฮะอันนี้รวมมาถึงกระบวนการเรียนการสอนนี้ก็ยังมีอีกนะฮะบอกว่า นอกจากสามแล้วเนี่ย เราก็มีข้อสี่บอกว่าเฮ้ยระบบการจัดระบบบริหารจัดการสื่อการเรียนการสอน ทางไกลผ่านเว็บนะครับ เรามีอะไรนะมีการผสมประสานการทำงานขององค์ประกอบหลายๆอย่างเช่น คนคอมพิวเตอร์อุปกรณ์สื่อสารนะฮะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเอกสารขั้นตอนการทำงานแนวคิดพวกนี้นะฮะนอกจากนี้ยัง ในการใช้ในการประกอบส่วนย่อยๆเช่นระบบการลงทะเบียนระบบติดตามระบบความ ติดตามความก้าวหน้านะฮะ ระบบทดสอบระบบประเมินว่าไปหลายๆระบบนะครับนั่นนั่นคือ ระบบนะ ส่วนถ้าเราไปมองถึงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศล่ะคืออะไรหรือ ไอ ที ที่เราพูดถึงที่ บางคนก็เรียนในสาขา ไอ ที เนี่ยว่ามันพูดถึง อันนี้เราให้ความหมายนะครับว่า ไอ ที มันก็คือการผสมผสานการใช้งานระหว่างเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์กับเทคโนโลยีการสื่อสาร จริงๆแล้วมันก็คือ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ถ้าโดยทั่วไปนะความหมายของมันก็คือไอ้สองตัวเนี้ยนะ มารวมกัน นะ รวมกันนี่นี่คือความหมายที่ผมเจอเกือบทั้งหมดก็จะหมายถึงไอ้สองตัวนี้เป็นรวมกันแค่ส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้น Information System หรือระบบสารสนเทศโดยภาพรวมแล้วก็จะมี in จริงๆมันก็มี Input นะฮะ Input Feedback Output Process เนี่ยวนอยู่ตรงนี้นะฮะคือกระบวนการทั้งหมดของสารสนเทศ นะครับ ตั้งแต่ Output ผ่านการ Process มา Input นะฮะ แล้วมี Feedback นะครับ ไอ เอส ล่ะ นะ ไอ เอส ก็คือ ก็เป็นการจัดการเกี่ยวกับคนนะ การเกี่ยวกับคนข้อมูลกระบวนการการสื่อสารและเทคโนโลยีนะครับสารสนเทศเพื่อช่วยในการสนับสนุน และปรับปรุงการทำงาน ประจำวันในระบบธุรกิจและสนับสนุน ในการแก้ปัญหานะครับ และช่วยในการตัดสินใจของผู้บริหารนะฮะ ไอ เอส เนี่ยเราบอกว่า Information System เราก็จะพูดถึงจริงๆถ้าเราพูดถึง ไอ เอส เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของกระบวนการจัดการมากกว่านะครับ กระบวนการจัดการทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะการจัดการการปรับปรุงการแก้ปัญหาเนี่ยเราพูดถึง ไอ เอส นะครับ หรือเราอาจจะบอกว่าเป็นระบบที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือ Information Technology นะฮะในการผสมผสานระหว่างฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์และการสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อช่วยให้ประสิทธิภาพ ในการผลิตการดำเนินการช่วยข้อมูลเนี่ยประกอบเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นมากขึ้นนะฮะ ชนิดของระบบสารสนเทศหรือ Type of Information System นะครับ ไอ เอส ตัวนี้เนี่ย ส่วนมากมันจะมีอีกวิชาหนึ่งนะฮะมันจะใช้นั่นคือ Information Technology ที่ ที่อีกตัวหนึ่งที่ที่เราจะพูดถึงเรื่องของ เอ็ม ไอ เอส อะ Management นะฮะ เอ็ม ไอ เอส เราจะพูดถึงอีกวิชานึงด้วย ซึ่งในวิชานี้จริงๆมันก็มาจะมาเกี่ยวพันกับ วิชาวิออกแบบและวิเคราะห์ระบบเราเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ชนิดของระบบสารสนเทศที่ที่เราพูดถึงเนี่ย มันมีอยู่หลายตัวนะฮะตัวแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ Transaction Process System หรือ ที พี เอส นะครับ ที พี เอส เนี่ยถ้าเราพูดถึงชนิดของ ไอ เอส นะครับเราบอก ที พี เอส ตัวแรกก่อนก็คือข้อมูลถ้าผมผมสรุปเลยนะฮะว่ามันคือข้อมูลประจำวันที่เราทำกันอยู่เนี่ยเราเรียกว่า ที พี เอส นะครับก็คือเช่นพนักงานขายของที่เซเว่นยืนขายของแล้วได้ข้อมูลของ ของสินค้าในแต่ละวันเนี่ยก็คือขายอะไรไปเท่าไหร่อะไรเนี่ยเป็นข้อมูลเนี่ยนั่นคือกระบวนการของ ของ ที พี เอส นั่นคืออ่าจริงๆมันคือการจัดเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้นประจำวันอะถ้าเราพูดง่ายๆนะฮะของการดำเนินการในธุรกิจเนี่ย เช่นเราบอกว่าถ้าขายของเราก็ได้อ่า จำนวนขายข้อมูลของการค้าอะไรต่างๆว่าไปนะฮะ การสร้างข้อมูลการออกใบกำกับการออกใบแจ้งหนี้ถ้าเป็นงานอื่นๆนะการบำรุงรักษาโดย การเพิ่มลบแก้ไข <coughs> ข้อมูลเนี่ยต่างๆเนี่ยเราก็มองว่าตรงนี้คือ ที พี เอส ที พี เอส ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการดำเนินธุรกิจหรือการทำอะไรทุกวันประจำวันเนี่ยเราจะมองตรงนี้ว่าเป็นเป็นขั้นตอนของ อ่า เอ็ม ไอ เอส ตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของ เรื่องของ ที พี เอส หรือ transaction ก็คือ transaction คือการทำ transaction เนี่ยแต่ละวันขึ้นไป อันที่สอง นะฮะที่เราเจอก็คือเรื่องของ เอ็ม ไอ เอส เราบอกว่าระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นระบบที่นำสารสนเทศมาช่วยในการจัดทำรายงานนะครับวางแผนและควบคุมการดำเนินธุรกิจนะสามารถจะสร้าง อันนี้ อันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการสร้างสารสนเทศที่อ้างอิงนะตามหลักของด้านการจัดการด้านการสถิติการยอมรับอ่า ดีนะได้แต่ข้อมูล จากแหล่งข้อมูลนะครับคือคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงตัว เอ็ม ไอ เอส เนี่ยมันจะได้ข้อมูลมาจาก ที พี เอส นะครับก็คือ ที พี เอส มาที่ เอ็ม ไอ เอส เอ็ม ไอ เอส ก็คือสรุปข้อมูลประจำวันอ่ะพูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับเราก็จะได้ เอ็ม ไอ เอส ออกมาในการจัดการนะครับเสร็จแล้วพอ ที พี เอส นะครับ ที พี เอส นะฮะสรุปว่า ที พี เอส เนี่ยมาที่ เอ็ม ไอ เอส นะ เอ็ม ไอ เอส จาก เอ็ม ไอ เอส มันก็จะต่อมาเอามาใช้งานก็คือ ดี เอส เอส ดี เอส เอส คืออะไรครับ ก็คือระบบสนับสนุนการตัดสินใจนะฮะ ก็คือการจัดเตรียมข้อมูลจากระบบ ที พี เอส นะครับ แล้วก็สนับสนุนการตัดสินใจแบบ ซึ่งการสนับสนุนการตัดสินใจเนี่ย การตัดสินใจก็จะมีหลายแบบอีกเหมือนกัน แบบหนึ่งก็คือการตัดสินใจสนับสนุนแบบ unstructured นะครับ ก็คือไม่มีโครงสร้าง อันที่สองแบบ semi structure ก็คือกึ่งมีโครงสร้างนะครับ จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือการตัดสินใจแบบมีโครงสร้างนะ มันมันมีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบ ถ้าแบบไม่มีโครงสร้าง นั่นก็คือว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีเกณฑ์การการคำนวณอะไรทั้งสิ้น ใช้ประสบการณ์ของผู้บริหารตัดสินใจว่าคุณได้ข้อมูลจาก ที พี เอส มามาเป็น เอ็ม ไอ เอส จากได้รายงานแล้วคุณจะตัดสินใจยังไง อันที่สองก็คือกึ่งโครงสร้างก็คือเอาข้อมูลเชิงปริมาณหรือการคำนวณทางสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องบางส่วนนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างก็มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ อันนั้นแบบมีโครงสร้างนะครับ นี่คือเรื่องของ ดี เอส เอส นะครับ สนับสนุนการตัดสินใจของ ผู้ใช้งาน ดี เอส เอส อ่าจริงๆแล้ว ดี เอส เอส เนี่ย เป็นระบบสนับสนุนนะฮะ ไม่ได้เป็นระบบตัดสินใจที่ใช้งานแทนนะครับนะฮะ แล้วก็คนที่จะตัดสินใจเนี่ยส่วนมากในของ ดี เอส เอส เนี่ยก็จะเป็น อี ไอ เอช เป็นคนตัดสินใจ ส่วนหนึ่งนะคือถูกเอาไปใช้นะฮะ เรียกว่าผู้บริหารสารสนเทศสูงสุดเป็นคนจะจะเอาไปข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการตัดสินใจนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของอีกวิชาหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเราก็คงจะต้องเอามาผสมผสานกัน <coughs> ทีนี้ชนิดต่อนะฮะ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ อี เอส Expert System นะ อี เอส เนี่ยเราพูดถึงระบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ Expert System นะครับ เป็นเป็นระบบที่ช่วยแก้ปัญหาหรือทำการตัดสินใจแทนผู้ใช้โดยเลียนแบบเหตุการณ์และความคิดของสารสนเทศที่รวบรวมจากข้อมูลจากประสบการณ์นะฮะนั่นก็คือถ้าเกิดว่า E ตัว อี เอส เนี่ยเราก็ได้ข้อมูลของคนหนึ่งคนที่เคยทำงานหรือว่าหลายๆคนที่เคยทำงานกันเราก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาเก็บรวบรวมนะฮะพอเก็บรวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยพอมีข้อมูลเข้ามาเนี่ยตัวระบบ Expert System ก็จะทำเป็นทำหน้าที่เป็นคนช่วยตัดสินใจแทนคนว่าอย่างนั้นนะครับไอ้ระบบพวกนี้ก็ถูกใช้ในระบบ เอ ไอ เนี่ยพวกปัญญาประดิษฐ์ทั้งหลายนะครับก็คือช่วยในการตัดสินใจนะฮะสามารถจะไปดึงข้อมูลจากที่เราเรียกว่า Data Warehouse เนี่ยก็คือคลังข้อมูลนะครับเอามาทำเช่นเดียวกับ ดี เอส เอส นะครับ ระบบ อีกตัวหนึ่งที่เราจะได้ยินก็คือระบบสารสนเทศเพื่อสำนักงานหรือว่า O โอ ไอ เอส นะครับหรือเนี่ยฮะก็คือ Official Information อ่า Office Information System นะครับ เราเรียกจริงๆเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบสำนักงานอัตโนมัติอะ Office Automation นะครับ System เป็นระบบที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆในสำนักงานนะครับซึ่ง ก็มีทั้งการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคลกลุ่มบุคคลนะ เพื่อไว้ใช้งานนะฮะ ช่วยในการทำสำนักงานอัตโนมัติพวกนี้นะนั่นก็คือเรื่องของ โอ ไอ เอส นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือระบบสารสนเทศส่วนบุคคลหรือระบบสารสนเทศเพื่อการทำงานนะเป็นกลุ่มของ พี ไอ เอส นะฮะ หรือ ดับเบิลยู ไอ เอส นะครับก็คือ Personal and Work Group Information System นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือเอาไว้ สำหรับการใช้งานนะครับหรือเพื่อเชื่อมโยงระหว่าง ดับเบิลยู ไอ เอส ก็คือช่วงจึง เชื่อมโยงการทำงานระหว่างบุคคลอ่ะซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเราปัจจุบันเราใช้กันหลังจากตัวโควิดมาเนี่ยเราใช้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือหลายๆอย่างที่เราทำงานกันเนี่ยเราจะสังเกตว่า เราจะเป็นในลักษณะของ ของการ การทำงานออนไลน์ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีการออนไลน์กันเนี่ยเรามีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมเราก็ใช้ WinIS นะฮะส่วน พี ไอ เอส ก็คือช่วยของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้เราจะพูด ถึง U E System Analyst นะฮะก็คือคนที่ ใครที่จะเป็นตัวตัวกลางที่จะเป็นผู้วิเคราะห์ระบบเนี่ยนะครับ หรือเป็น อะไร ที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ระบบเราบอกว่าผู้ที่เป็นตัวกลางในการติดต่อสื่อสารระบบสารสนเทศกับกลุ่มของผู้เกี่ยวข้องนะครับ นะผู้คนวิเคราะห์ระบบที่เราจะพูดถึงเนี่ยจะต้องเป็น คนที่เป็นตัวกลางนะระหว่าง ระบบสารสนเทศกับกลุ่มผู้เกี่ยวข้อง นะ เราเราอาจจะบอกว่าเป็น System Owner หรือเจ้าของระบบ System User ผู้ใช้นะระบบหรือ System Builder หรือผู้พัฒนาระบบเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับระบบ จริงๆอ่ะเราก็จะเจอว่ามีสามคนนี้แหละที่มันมีผลค่อนข้างเยอะกับระบบนะครับ ทีนี้ตัวนักวิเคราะห์ระบบเราเนี่ยถ้าเรามองถึงนักวิเคราะห์ระบบเราบอกว่า นักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ระบบเนี่ยมันต้องการที่จะ contact กับใครหรือว่าติดต่อกับใครบ้าง ก็มีหนึ่งมีจริงๆที่เราจะต้อง contact ถ้าเราไปทำระบบหนึ่งระบบนะฮะถ้าเป็นระบบที่มันมีองค์กรที่มันค่อนข้างจะใหญ่สักนิดหนึ่งก็บอกว่ามีผู้จัดการ มีโปรแกรมเมอร์มีผู้เชี่ยวชาญนะมีโปรแกรมเมอร์มีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค ผู้ขายและผู้จัดจำหน่ายผู้ใช้ระบบเจ้าของระบบ นี่คือสิ่งที่เราติดต่อแต่บางทีที่เราติดต่อเนี่ย ไอไอไอตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย นะฮะตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะอยู่ในคนคนเดียวก็ได้นะผมก็เจอหลายอันนะ นะก็คือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคนคนเดียวกันหมดเลยนะเป็นทั้งผู้จัดการเป็นถึงเจ้าของเป็นทั้งผู้ใช้ระบบ นะเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญนะเป็นผู้ขายอะไรพวกนี้เขาก็เป็นคนเดียวกันหมดนะในในการ ในการทำงานนะครับ หน้าที่ของหลักของนักวิเคราะห์คืออะไรนะครับวิเคราะห์ระบบนะฮะหรือว่า System Analysis นะฮะ วิเคราะห์ระบบนั่นคือหน้าที่ก็คือวิเคราะห์ปัญหาและเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาตามความต้องการของผู้ใช้และความเหมาะสมต่อสถานการณ์ทางด้านการเงินขององค์กรสังเกตดูส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยเนื่องจากธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่เราไปทำเนี่ย สิ่งที่ความต้องการส่วนใหญ่นะครับจะมุ่งถึง เป้าหมายขององค์กรถ้าเป็น ทางธุรกิจเขาก็ต้องการผลกำไรฉะนั้นการเงินก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะครับ หน้าที่ต่อมาก็คือออกแบบระบบนะหรือ System Design นะครับก็คือกำหนดคุณสมบัติทางเทคนิคนะโดยการนำระบบคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหา ที่ได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับก็หมายความว่า นอกจากเราวิเคราะห์เรื่องของปัญหาเสนอแนวทางแก้ปัญหาเราก็มาวิเคราะห์ออกแบบมันด้วยว่าเราต้องการเนี่ยคุณสมบัติทางเทคนิคอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะครับ ระหว่างการพัฒนา ระบบสารสนเทศนักวิเคราะห์ระบบยังมีหน้าที่ต้องดำเนินการอีกหลายหน้าที่นะครับ เช่นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ คือเก็บรวบรวมข้อมูลเดิมนะปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็นำไปใช้ในการพัฒนาระบบใหม่นี่ก็คือหน้าที่จริงๆแล้วถ้าในโปรเจกต์ตรงนี้มันจะอยู่ในบทที่สองกับบทที่สาม นะครับบทที่สองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเก็บรวบรวมข้อมูลเก่าส่วนบทที่สามก็จะเป็นลักษณะของการพัฒนาระบบใหม่ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็พัฒนาระบบเนี่ย นะฉะนั้นเนี่ยในโปรเจกต์เราจะอยู่ที่บทที่สองแล้วก็บทที่สามนะฮะในในในส่วนนี้ บทที่สองเนี่ยจะเป็นข้อมูลเก่าบทที่สามก็คือออกแบบระบบใหม่นะครับ เเรารวบรวมอะไรบ้างนะฮะในการเก็บรวบรวมเราอาจจะรวบรวมแบบฟอร์มรายงานการทำแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์หรือเก็บรายละเอียดจากผู้ใช้นี่คือหลักการของมันในจะรวบรวมนะแล้วแต่นะครับเราได้มาถึงหลายวิธีการนะ ถัดมาก็คือจะทำเอกสารในระหว่างการพัฒนาระบบ เอส เอ จะต้องทำจะทำอาจจะต้องจัดทำเอกสารประกอบในแต่ละขั้นตอนของการวิเคราะห์ระบบโดยละเอียด และ ปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันเพื่อความคล่องตัวในการเปลี่ยนทีมในระหว่างการพัฒนาระบบนั่นหมายความว่า คู่มือจะต้องมีตลอดเวลาที่เราทำนะฮะไม่ใช่ว่าเอ้ยคิดว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เขียนเขียนเขียนไปไม่ใช่นะฮะเราก็ต้องมีคู่มือขั้นตอนในการพัฒนามีคู่มือในการพัฒนาแต่ละครั้งว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ การทำพจนานุกรมข้อมูลนะครับก็คือ Data หรือ Data Dictionary นะฮะก็คือ เราก็ต้องสร้างเก็บรวบรวมเอกสารทั้งหมดอธิบายเอกสารต่างๆที่มีอยู่นะ ที่จะใช้งานในระบบด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอส เอ ต้องใช้ในการประสานงานกับ โปรแกรมเมอร์และเจ้าของระบบนะฮะก็คือไอตัวตัวพจนานุกรมนี่ค่อนข้างใช้เยอะนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย ผมเคยเห็นระบบเก่าๆพอถึงเวลาเขาจริงเนี่ย มันก็จะเจอว่ามันไม่ไม่มีคู่มือนะแล้วจะแก้ต่อมันแก้ไม่ได้มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะเปลี่ยนโปรแกรมเมอร์ก็คือจบไปเลยนะครับอันนี้คือในส่วนของบทที่สองนะครับ ใน บทที่สองเนี่ยเราก็จะ พูดถึงในลักษณะ ของความรู้เบื้องต้นนะเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันในบทที่สามต่อไปครับ